นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประหลาดใจ กรุงเทพไม่ได้เป็นแค่วัดเก่าๆ และกรุงเทพทันสมัยกว่าที่คิด สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ST Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube Go Time Travel ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากดับลิน ไอร์แลนด์ ซึ่งพวกเขาได้มีการเดินทางไปรอบโลก จนสุดท้ายได้มีการเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย และได้มีการท่องเที่ยวกรุงเทพเป็นครั้งแรก พวกเขาได้มีการบรรยายความรู้สึกของพวกเขาไว้ว่า กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ความทันสมัยของเมืองนี้ คือการพัฒนาที่รวดเร็วในเรื่องของการท่องเที่ยวและความบันเทิง ตึกละฟ้าสูงตระหง่าน ห้างสรรพสินค้าหรูหรา และระบบขนส่งที่น่าทึ่ง เราจะแสดงให้คุณเห็นว่ากรุงเทพสมัยใหม่เป็นอย่างไร กรุงเทพนั้นเป็นมากกว่าวัดวาอารามในสมัยโบราณที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ แต่ว่ากรุงเทพนั้นก็มีส่วนที่ทันสมัย และพวกเขาทั้งคู่ยังได้มีการเอ่ยถึงระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพทั้ง BTS และ MRT ด้วยนะครับ โดยเขาบอกว่าสิ่งนี้มันน่าเหลือเชื่อมาก มันมีสถานีอยู่ทั่วกรุงเทพ และมันก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม BTS ใช้งานง่าย และการที่มันอยู่สูงมันทำให้คุณเห็นวิวทั้งหมดของเมือง ในกรุงเทพคุณสามารถหาอาหารจากทุกประเทศในโลกได้ ห้างสรรพสินค้าที่นี่มีขนาดใหญ่ ซึ่งใครก็ตามที่มากรุงเทพแล้วได้มาห้างของพวกเขาจะต้องหลงทางอย่างแน่นอน ย่านสยามสแควร์เป็นจุดรวมของศูนย์การค้า ไม่ว่าจะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ สยามพารากอน หรือว่า MBK และห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็อยู่ใกล้ๆ กรุงเทพนั้นเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ มันเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะแสดงให้คุณดูว่ามันมีที่ไหนเป็นพิเศษ เพราะว่ามันมีตัวเลือกอยู่มากมาย คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะจ่ายถูกหรือว่าคุณจะจ่ายแพง ที่นี่มีทุกอย่างจริงๆ มันเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการช้อปปิ้ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ มันทำให้เรานึกถึงกล่องขนาดใหญ่ 2-3 ใบ ที่เราต้องแพ็คของส่งกลับบ้าน ห้างสยามพารากอนหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ มันอาจจะไม่ใช่ห้างที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่าถือเป็นห้างที่ใหญ่ สิ่งหนึ่งที่เราประทับใจก็คือ พวกเขามีตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ในห้าง พวกเขามีเทสลา พวกเขามีแลนด์โรเวอร์ มีปอร์เช่ ซึ่งการจำหน่ายรถยนต์ในห้างสรรพสินค้า เป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างที่เราพูดไปตอนต้น ตอนที่เราอยู่บนรถไฟฟ้า เวลาเดินมาบนท้องถนน มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากที่รู้สึกว่ากรุงเทพนั้นคือป่าคอนกรีต เราขอพูดตามตรงนะ มีหลายอย่างที่เจ๋ง ไม่ว่าจะเป็นบาร์บนชั้นดาดฟ้าของตึกพวกนั้น หรือว่าอะไรก็ตามแต่ และเราก็รู้สึกว่าการได้มาเยี่ยมชมที่นี่นั้น มันทำให้เรารู้สึกว่ากรุงเทพนั้นใหญ่แค่ไหน ที่นี่มันใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ว่าถึงเมืองจะใหญ่แบบนี้ แต่ว่ามันก็สะอาดมาก ซึ่งก็เช่นเดียวกับรถไฟฟ้า BTS และทุกๆอย่าง มันสะอาดสะอ้าน เราไม่เคยเห็นขยะบนพื้นเลย แม้แต่บริเวณที่มีแผงขายอาหารริมทาง มันก็ไม่ค่อยมีขยะ ทุกคนช่วยกันเก็บกวาด ในประเทศไทยมันมีทางเลือกทั้งราคาถูกแบบสุดๆ หรือว่าจะเป็นราคาแพงสุดๆ แต่สำหรับนักเดินทางแบบเรา เรามักจะเลือกอะไรที่มีราคาถูก ถึงแม้ว่าบางสถานที่จะมีราคาแพง แต่เราก็สามารถเลือกอะไรที่มันถูกๆได้ ห้างสรรพสินค้าเหล่านั้นมันก็ใหญ่มากๆ บางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปจริงๆ บางครั้งคุณเดินไปเดินมาอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายชั่วโมง คุณก็ต้องถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่ไหน มันเป็นความรู้สึกที่ว่า ตอนนี้เรากำลังเดินหลงทางเป็นเวลาหลายวัน สำหรับห้างไอคอนสยามห้างที่ดีที่สุดในกรุงเทพ และเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มันมีมูลค่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ ดังนั้นที่นี่จึงมีร้านค้าหลายร้อยล้าน และที่นี่ก็มีตลาดน้ำอยู่ด้านล่างด้วย ซึ่งมันดูเจ๋งมากๆ เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันทำให้เราแทบลืมไปเลยว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้าง กรุงเทพนั้นมีส่วนที่เป็นเมืองเก่า และกรุงเทพก็มีส่วนที่มีการพัฒนาไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พื้นที่ใหม่ๆในกรุงเทพนั้นก็สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เรือของพวกเขาก็ไม่มีที่ติ ห้างสรรพสินค้าก็หรูหราอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคุณมีเวลาที่นี่ 2-3 วัน คุณควรจะมาเยี่ยมชมบรรยากาศริมแม่น้ำ และพักอยู่ในโรงแรมริมแม่น้ำ ที่นี่มีโรงแรมระดับ 5 ดาวและ 6 ดาวที่มีชื่อเสียงระดับโลกในกรุงเทพเป็นจำนวนมาก กรุงเทพนั้นมันเหลือเชื่อมาก มันล้ำหน้า มันทันสมัย และมันก็มีความกว้างขวาง การกินดื่มริมแม่น้ำที่เอเชียทีค มันก็ช่างสวยงามจริงๆ เราเพลิดเพลินไปกับการดื่มเบียร์ 2-3 แก้ว และลิ้มชิมรสอาหารไทยรสเลิศ แล้วเราก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศที่สวยงามริมแม่น้ำของกรุงเทพอีกด้วย ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า นี่คือการสำรวจความทันสมัยของกรุงเทพ เมืองนี้ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจจริงๆ เราขอแนะนำให้พวกคุณมาที่นี่ เพื่อดูด้วยตาของคุณเอง เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นกันดูบ้างนะครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นคนไทยครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ฉันเป็นคนไทยอาศัยอยู่ที่ภาคอีสาน ฉันไปกรุงเทพล่าสุดเมื่อ 20 ปีที่แล้ว และก็ไม่ได้ไปที่นั่นอีกเลยตั้งแต่นั้นมา กรุงเทพเปลี่ยนไปมาก โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน ฉันหมายถึงถนน ทางหลวง สะพาน และซุปเปอร์ไฮเวย์ ฉันเห็นของพวกนี้จากคลิปของ YouTube ชาวต่างชาติ ที่ฉันชอบดูมากๆเพื่อเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และได้รู้จักโลกสมัยใหม่ ขอบคุณชาวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ในฐานะคนกรุงเทพที่อาศัยอยู่ในลอนดอน ฉันชอบความจริงที่ว่าเราสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงเทพ และที่ตรงนั้นมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตตลอดทาง น่าเสียดายที่อินเทอร์เน็ตบนรถใต้ดินของลอนดอนหายไปทุกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพก็คือ มารยาทของเพื่อนร่วมทาง คนส่วนใหญ่บนรถไฟนั้นเงียบมาก นอกจากกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือไม่ใช่คนในท้องถิ่น และคุณจะไม่ได้รับความรู้สึกเร่งรีบวุ่นวายเหมือนกับในเมืองหลวงหลายแห่ง ผู้คนที่นี่มักจะสละที่นั่งให้กับผู้ที่ต้องการโดยไม่ต้องคิด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ความผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความคลาสสิก ฉันอยู่เมืองไทยเมื่อ 10 ปีก่อน จากวิดีโอฉันได้เห็นความเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้ามากมาย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตอนนี้ฉันอยู่กรุงเทพและฉันก็ชอบใช้ BTS และ MRT เหมือนกัน และการใช้รถเมล์ก็เปิดโอกาสให้คุณได้เห็นชีวิตประจำวันของคนไทยเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตอนนี้ฉันกำลังศึกษาปริญญาโทในสหรัฐอเมริกา คำถามที่ฉันมักถูกถามบ่อยที่สุดก็คือ พวกคุณขี่ช้างไปทำงานกันหรือเปล่า ฉันก็อยากตอบเขาไปว่า กรุงเทพนั้นเจริญกว่าเมืองของพวกคุณพันเท่า แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ตอบออกไป ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ฉันเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลา 15 ปี และฉันก็มีความสุขที่ได้ดูวิดีโอของพวกคุณ ฉันคิดถึงประเทศไทย ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ